ปลาไม่กินมาผมตายนะครับผมจัดอีกคงไม่มีใครมาแล้วแหละ สวัสดีครับชาวพอได้ป่นวันนี้เรามาทริปจ้องทุ่นอีกแล้วครับ วันนี้ คนเยอะน่าจะประมาณ30แต่ไม่รู้ว่าจะยังไง ถ้าปลากินก็ดีไปครับถ้าปลาไม่กินผมก็โดนด่าครับ วันนี้มีของรางวัลนะครับพี่อ๋องเอาของรางวัลมาแจกครับกระชังครับ กระชังแบบนี้นะครับ3รางวัลครับต้องขอบคุณพี่อ๋องมาก3รางวัลนะครับเดี๋ยวกติกาเดี๋ยวผมบอกอีกทีว่าจะเอายังไงเล่นปลาเล็กปลาใหญ่ดีกว่านะครับทริปจ้องทุ่นวันนี้ เยอะ คนเยอะมาก เคลียร์รถแป๊บหนึ่งก่อน ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับ เอาเลยครับเอาเลย ขอดูตัวปลาก่อน ตะเพียนไซส์นี้นะครับน่าจะเป็นไซส์นี้ตลอดไป
โอ้ย ขึ้นแล้ว
ปลาส้มปลาส้ม ตะเพียนปลาส้ม
เอายังขึ้นกันยังครับ
ตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงนะครับมีของรางวัลแจกกระชัง3ใบ ปลาตะเพียนใหญ่2รางวัล ปลานิลใหญ่1รางวัลนะครับ เที่ยงนะครับ มีกระชังนะครับกระชังใส่ปลานิลนะครับ
อย่าให้หลุดนะครับ
ไม่ใช่ครับพี่อ๋องเอามา พี่อ๋องเขาเอามาให้เพื่อนๆพี่น้องๆเขาได้ลุ้นรางวัลกัน ต้องขอบคุณพี่อ๋องนะครับทริปนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโทรเรือมารับเว้ย
<laughs>
เดี๋ยวกูโทรเรือมารับเว้ย
เข้าอย่างพี่น้อย
เวลายังตอนยังไม่ตกโอ้โหมาบานฝูงมาตกนี่เอาเลย
เป็นฝูงเลยฮะ
มันแขนงมะพร้าวนะครับตับไปเลย
ดึงลงได้
ไม่ไอ้อันนั้นน่ะไอ้แขนงมะพร้าวน่ะที่มีกบยางอ่ะ
เอ๊ะไม่ใช่นั่นมันคันเบส
มันแขนงมะพร้าว
แล้วจ้องทุ่นครับ
แล้วหมอบอกว่ากินกุ้งกูตกกุ้งกูไม่เห็นกินเลย
ก็กินกุ้งเนี่ย หวาน
หนึ่งครับกระพงครับ
กูเบื่อหมอชิบหายเลยว่ะ
อ่ะ บอกให้กูยิ้มหวานกูก็ยิ้มหวานดิเนาะ เขาไม่เคยตกแล้วนะ
แล้วปลาแม่งก็ชอบกินคนที่ไม่ค่อยตกไม่เคยตก
ใช่เขาคนไม่ค่อยได้ตก
มาแล้วครับตอนนี้
นะ
เนี่ยข้ามได้ไหมเบ็ดอ่ะ
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวดูดิ
หวานเจี๊ยบนี่ครับ มาทีหลังดังกว่าครับเหยื่อเข้าดีจริงๆ ไปเปิ้ลมาหาซื้อเหยื่อ เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ จีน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  โอเค
เอาไปเลยยกไปให้ไปเลยกินไม่เป็น
ช่วงนี้ก็สับสะดุ้ง สังทองหลบไปครับต้องเจอเหยื่อนักสิทธิ์แน่นอนที่สุดเข้าอยู่คนเดียวมาทีหลังด้วย คนเดียวเลยกดยับ ไม่น่ามีมั้ง เอาไม่รู้ว่ะ งั้นก็ต้องมีมั้ง สายเปื่อยแต่บ่อนู้นก็แม่กระพงนะ บ่อนู้นแม่กระพงบ่อนู้นหมาจะปลาช่อนไว้ จ้า นี่ครับนสิทธิ์ลงไปไม่ถึง30วิ ไม่ถึง30วิจริงๆแป๊บเดียวอ่ะ
ใส่พอๆกันนี่เลย
7 ขีด
ตัวนี้กี่ขีดเนี่ย
ไหม
มันเท่าไหร่เนี่ย
แต่ช่างรุ่นนี้เลยเหรอ
มัน5ใช่ไหม
มัน
มัน5ขีดเท่ากับขีดละ2เท่ากับอันนี้4ขีดใช่ไหม4ขีดใช่ป่ะพี่ น่าจะ4นะ
ครึ่งโล
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
4อ๋ออันนี้ครึ่งโล
มันเกิน
อันนี้ครึ่งโล ตัวนี้ครึ่งโล
ค่ะ ถ้าไม่มีใคร พี่ดูสิ
มันมี4ขีดกับ5ขีดอะ
ครับเลยครับ2ตัวเลย
ผมให้2ตัวเลยเอาถ้าเกิน4ขีดเดี๋ยวผมให้เอา
แต่ปลานี่ถ้าเขาบอกคนไปทำกินเป็นก็จะอร่อยใช่ไหมอะไรนะไอเนี่ยอะไรนะ
กิน
ต้องไปนึ่ง
อะไรนะ
ปลาจีนเนี่ยต้มเนื้อต้องเอาไปนึ่ง
เที่ยวนี้มาไม่เต็มกระชังเลย
มาช่างมาช่าง
เฮ้ยมาวัดลองดูก่อน
มันน็อก
เผื่อได้บ้า
มาเลยว่ะ
ไม่มันน็อกไปยังไงงงเหมือนกันไปเนี่ย
เดี๋ยวคลุกขี้ดินก่อนน้ำหนักจะได้ขึ้น
พี่ตะโพตะเพียนดี
8ขีด ปลานิลตัวนี้8ขีด
8อ่อนๆ
8แก่ๆ8เลย
นี่ก็ตะเพียนใหญ่ได้อยู่
เต้มึงหลบเขาก่อนเด้
โอ้ย
มึงหลบเขาก่อนให้แกเข้ามาก่อน
เอาเลย
จะได้จบไปจะได้จบไป
จะเข้ามาทำไมวะ
รถ
ไม่ถอยหลังออกไปอ่ะ
ออกไม่ได้
ถอยไม่ได้
เอาได้ของเขาอ่ะ ให้เขาโยกเอา
รางวัล
ของฟรี
ของฟรีครับปลานิลใหญ่ครับ8ขีด ของสมนาคุณไอ้ของสมนาคุณของพี่อ๋องเรา
ผมน้ำหน้าเอาปลามาแลกกระชังไม่ได้ปลากลับบ้านด้วย
มารับรางวัลเลยค่ะ
เอาเลยเอาไปให้ไปไกลเลย
เอาปลาก็กำลังกินด้วย
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
โอเค นี่นะดูของ
โอเคกระชังเล็กๆน้อยๆพอได้พอได้
เล็กๆน้อยๆเพื่อ สมนาคุณพอได้เนาะ
<laughs> พอได้อยู่พอได้อยู่
อันนี้นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่รู้กี่ขีดอันนี้เหมือนกันนะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
เราจะได้โอกาสหน้า
ไอ้รักกุ้งตัวนี้ตัวเท่าไหร่ตัวละ100ป่ะ
แล้วกุ้งอีก
เฮ้ยบ้าเขาไปให้เมียน้อยเมียน้อยเขาท้อง
ตังค์เลยเนี่ยโอ้
ให้เขาไปเถอะเมียน้อยท้องอยู่
เอาให้ได้ สวิงสวิงสวิง
โถ่ผมไม่ ผมกำลังมองอันนี้อยู่กำลังจะถ่ายรูปอย่างเดียว เรียบร้อยครับ
โลกว่าเอง
โอ้ยดูเหมือนหนักเลยนี่ไง มือบัง ครับนภพครับ ปลากระพงครับอีกหนึ่งตัว ตอนนี้เวลา บ่ายโมง 40ไอ้ บ่าย 3:40
ตายยากนี่นะ
ขาดหลุดพอดีโอเคครับ
ไม่กุ้งอย่าปลอม
เหยื่อปลอมตีปลายาง
แล้วใส่เอ็นด้วย
ค่อยๆค่อยๆเบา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 ๆ
พี่โอเอาได้จริงๆเหรอ
ใส่เอ็นด้วย
ใส่เอ็น เบาๆค่อยๆหวานหน่อยหวานหน่อย
อยากไปให้คุณนาย
ไปถามพี่ใส่เอ็นด้วย
แกอยากเอาไปให้เมียแกเมียแกชอบกินกระพง
ให้คุณนายเขา
หวานหน่อยหวานหน่อยหวานหน่อยไม่เป็นไรสายเอ็นหวานหวานหน่อยข้างหน้า
นะพศเมียเขาไม่ตีแล้วนะ เมียเขาไม่ตีแล้วนะ
เฮ้ยตัวนี้ไม่ถึงโลอ่ะพี่
กระพง
เอาผมมาให้คุณนายคุณนายเขาชอบกิน
นายชอบกิน
เฮ้ยผมไม่ขายปลานิลไม่หรอก
อ๋อขายปลานิลแล้วได้ปลากระพง เออดีว่ะ โอ้ยแม่นนะด้วยโลนึงพอดีนะเนี่ย น่าจะโลนึงอ่ะเท่ากับตัวเมื่อกี้อ่ะ
โอ้แล้วกลืนเลยนะ
ไอ้นี่เก้าตัวเลยเหรอ
ดูดิ
เต็มปากยก
เต็มปากเลย
หน่อยยกหน่อยหน่อยเหรอ
ไม่ได้นับ
โอเคครับสวยงามครับนี่ครับกระพงตัวที่9
อะไรนะ
นะบางเขาไม่รู้ว่าไปเอาบ่อไหนมาไปทอดแหบ่อไหนมาผมก็ไม่รู้เนี่ย
บ่อหลังอ่ะ
โอ้โหดูนี่น่ะ นั่นแน่
ยิ้มสายสวยนะครับ
ไหนเจ๊ โอ้โห
เจ๊ด้วย
นี่ครับ ทิปพี่ป้อมเจ๊เดือนเขียดบิน
เป็นชุด ขาดกลางสายเลยอ่ะ
เจอของใหญ่เขาให้แล้ววัดตึกขาดเลย
อ่อนไง อ่อน
เบ็ดอ่อนเหรอ
เปล่าคนอ่ะ มันกลับมาแล้วเมื่อกี้ แล้วเขาเรือมาส่งแล้ว
ครับเทสอีกบ่อครับ เดี๋ยวคิดหน้าจัดเลยไหม
นี่ครับปนิน
เอาอีกบ่อครับ เนี่ยครับ
เอาปลานิลบ่อนี้แหละกลับไปกินบ้าน
เออปลาเทสนี่แหละเอา
เทศปลาตกได้แจกหมดแล้ว
คนจัดไม่ได้ปลาครับวันนี้ไถปลาอย่างเดียวครับ นี่ครับไส้นี่ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเปิดซ้ำบ่อเดิมด้วย
เดี๋ยวราคาคุยกับแกคีจะเอาไง
เออ เอามันสามบ่อเลยไหมปลาช่อนด้วย
ว่าปลาช่อนก็โอเคนะพี่
เออเปิดปลาช่อนด้วย
ปลาช่อนโอเคเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรพี่เอาครับเนี่ยครับอีกบ่อหนึ่ง
ปลานิลไซส์นี้
ใส่นี้ ที่หน้าบ่อสิง
ปลานิลไซส์นี้
ราคาเนี่ยครับไม่เกินนี้หรอกเอาเต็มที่ก็ตีไว้ก่อนนะคันละ200อ่ะ200กี่คันเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
ได้ปลากลับไปกินบ้านแล้ว2 ตัวพอแล้ว
ดูเรื่อยๆอ่ะ
ครับทริปจองทุนวันนี้เรา เดินทางมาถึงเวลาบ่าย 3:30แล้ว จิ๊กกิ้ว ครับวันนี้ผม
ไม่ได้ปลา
ไม่ได้ปลาผมได้ปลาผมแจกไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมบอกจบทริปแค่นี้ก่อนดีกว่ายังดีกว่าเว้ยเผื่อยังมีอีกเผื่อยังมีอีก
แต่ว่าคนอื่นได้ปลาแต่ว่าในทีมไม่ได้ปลา
ไม่ได้ปลา
ปลา
ไม่ได้ปลา อันนี้ก็ไม่รู้จะทำไงนะครับปลามจะกินช่วง 7-8 โมงเช้า พอหลังจากนั้นเงียบกิ๊บทั้งบ่อพอหลังจากนั้นเงียบกิ๊บทั้งบ่อ ทริปหน้าผมจัดอีกไม่รู้จะมีใครมาเปล่านะ บางคนก็ถามผมว่าถ่ายไปทำไมลงไปทำไม YouTube ผมก็ถ่ายไปงั้นแหละไม่มีคนดูหรอก ผมก็ถ่ายไปงั้นแหละไม่มีคนดูหรอก
มาคือหมายได้อยู่
ได้อยู่
เก็บได้อยู่ครับผม
โอเคครับนี่ครับ
เก็บได้เก็บได้
เก็บได้นะครับนี่ครับยืนยันครับเก็บได้นสิทธิ์ว่าไงเก็บได้ไหมบ่อเนี้ย
เก็บได้ครับ มันมี ปลา
ยังได้อยู่นะครับชาวพอได้ป่นนะครับ หมายนี้ยังเก็บได้อยู่ อย่างที่ได้ผมเก็บคันละ400ครับ
มีไซส์อยู่
อันนี้จบคลิปแน่นอน
ครับวันนี้ผมจบทริปนะครับ วันนี้ก็ พอสนุกกัน แต่ตอนสายๆหน่อยก็จะแห้วกันนิดนึง
ของหนูมีอะไรมั่ง
แต่พอตอนเช้าช่วงชั่วโมงครึ่ง กดกันเรื่อยๆนะครับ แต่บางคนก็ไม่ค่อยได้ปลา อาทิตย์หน้าผมจะเปิดซ้ำอีกทริปหนึ่งนะครับ โอเคครับสวัสดีครับเจอกันทริปหน้าครับน้าบางเขาไม่รู้ว่าไปเอาบ่อไหนมาไปทอดแหบ่อไหนมาผมก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห
<laughs> ยกนี่ปู ยกนี่ สิทธิ์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ